พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่อยู่ระหว่างการกักตัวและปฏิบัติงานที่บ้านพักแม้ผลตรวจหาเชื้อโควิด -19 รอบ 2 จะไม่พบเชื้อได้เรียกประชุมร่วมกับทีมที่ปรึกษาเศรษฐกิจผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยมีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและนายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสคช.เข้าร่วมโดยในการประชุมเพื่อหารือถึงแนวทางการเยียวยาประชาชนและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการออกคำสั่งที่ 9/2564 ประกาศพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดพื้นที่ควบคุมสูงสุดพื้นที่ควบคุมและพื้นที่เฝ้าระวังสูงและออกข้อกำหนดฉบับที่ 27 ห้ามประชาชนในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 10 จังหวัดออกนอกเคหสถานในเวลา 3 ทุ่มถึงตี 4 รวมทั้งการปิดกิจการหรือกิจกรรมต่างๆอย่างน้อย 14 วันมีผลบังคับใช้ 12 กรกฎาคมวันแรกรวมถึงจะพิจารณารูปแบบของการช่วยเหลือจะออกมาในลักษณะใดเพื่อนำเข้าสู่การพิจารณาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะ